สวัสดีครับ อัปเดตกิจกรรมล่าดาวนะ ก็ไปดูกันก่อนครับในส่วนของกิจกรรมนะ มีอะไรเข้ามาบ้างเอ่ย เฮ้ย ยังมีกิจกรรมใช้ diamond อยู่นะ ดังนั้นครับ คุ้มนะ แล้วก็เปลือกหอยสีทองนะ รับเพชรก่อนครับ นี่เลยครับ อีเวนต์หลักนะ ล่าดาวครับ เฮ้ย เปิดมาก็เกลือเลยครับ แปลงคะแนนครับ ก็เป็นอาวุธใหม่นะ ปืนปากกานะครับ ก็หลายๆคนรออยู่นะ ก็ในส่วนของร้านค้าครับ ก็จะมีเศษปืนปากกานะครับ ปืนสายรุ้งนะ แล้วก็ชิ้นส่วนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ หมื่นห้าพัน นะ ก็จัดไปครับยาวๆ ได้เพชรมานะ กดรับครับ เฮ้ย ดีว่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าแปลงคะแนนได้เท่าไหร่อ่ะ จัดไปครับ แปลงคะแนน รับสิครับ เนี่ยขอเพชรรัวๆนะ ก็มาดูครับว่าเราจะบวกเท่าไหร่กันนะ ก็ยาวๆกันไปนะครับ เฮ้ย ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ ยังได้อยู่ เฮ้ย ดวงดีว่ะ เฮ้ย ไม่เกลือมากนะ โห ได้เพชรรัวๆโอ้โห สามทีซ้อนเลยนะ เฮ้ย ไม่เกลือว่ะ ไม่เกลือเกินนะ ขอดูก่อนนะครับว่าเราได้เท่าไหร่แล้วนะ สามสิบสอง เศษ ร้านค้าล่ะ หมดแม็กเลยนะ เฮ้ย ได้แล้วนะ ห้าพัน เพชรเองเหรอ เฮ้ย ถือว่าคุ้มอยู่นะ ถือว่าคุ้มอยู่เนี่ยครับ ล็อกนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็สวมใส่เลยนะครับ ขออ่าน skill ก่อนนะครับ โห ต้านทาน critical นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราบล็อกครับ ยี่สิบ แล้วก็บล็อกความเสียหายครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่บล็อกจะกระตุ้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สอง รอบสามารถ stack กันได้นะครับ สาม ครั้งนะ ก็ต้องเอาไปเล่นกันก่อนนะ ดู skill นะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก็อย่างว่านะครับของมาใหม่นะ เราก็ไม่ได้รู้นะครับว่า skill จะเป็นยังไงนะ ต่อให้อ่านไปครับ ก็ยังไม่เข้าใจนะ เฮ้ย เจอคนว่ะ เจอฮานีนะ โห ปืนปากกาด้วยว่ะ เฮ้ย มี buff เพิ่มขึ้นมานะ ไม่โดนอ่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ขออ่านหน่อยนะ อ๋อ นี่ไง มันจะมี buff ขึ้นมานะ สุ่ม buff โอ้โห อ๋อ เพิ่มพลังโจมตีไง ไม่ติดบล็อกนะเมื่อกี้นะ นี่ไง ผงสีฟ้า สีม่วงเหรอ โอเคครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเคครับ พอเข้าใจแล้ว อืม โอกาสโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ skill นะครับ มาดู ulti กันครับ อุ๊ยแรงอยู่นะ เอาเราบ้างนะ อุ๊ยแรงเอาเรื่องว่ะ เราน่าจะสองนัดก็แตกแล้วนะ โอ้ เอาเรื่องว่ะ ขนาดแค่บวกศูนย์นะ ก็เล่นให้ดูก่อนนะ เรื่องรีวิวก็ว่ากันนะครับต้องเรียนรู้เรื่อง skill ก่อนนะแต่ว่าเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวนะขอเอาไปลงด่านชาติแล้วกันนะ test ดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ค่อนข้างดีนะไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แย่นะ อุ้ยลงดัน work ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะลงดันเนี่ย ใช้ได้ว่ะ ไม่ได้แย่นะ มาดูกันครับว่ารูนปากกานะครับเราจะต้องใช้แบบไหนนะถึงจะดีนะก็เข้าไปที่หน้ารูนก่อนครับแล้วก็เราถอดรูนให้หมดเลยนะครับสำหรับผมนะครับไปดูมานะครับก็จะมีอัตราบล็อก แล้วก็บล็อกความเสียหายนะครับรูนฟ้าครับผมแนะนำว่าเป็นอัตราบล็อกนะครับก็จะเป็นรูนบล็อกนะครับใส่ไปเยอะๆเลยครับก็จะมีโอกาสติดบล็อกนะครับ รูนสีส้มนะครับผมแนะนำว่าถ้าเจอรูนบล็อกแบบนี้นะ รูนที่แก้รูนบล็อกนะครับก็จะเป็นรูนทะลุนะครับลดโอกาสการติดบล็อกนะ ผมไปแอบเห็นมานะครับ เมื่อบวก สิบห้า นะครับ ก็จะได้ความเร็ว บวก ยี่สิบ ครับ ได้ธาตุอ่อน บวก ยี่สิบห้า นะครับ ต้านธาตุมานะครับ ดังนั้นครับ ผมแนะนำครับ ใส่เจาะธาตุไปด้วยนะ รู้สึกว่านะครับ ต้านธาตุโคตรเยอะเลยนะ อันนี้เหรอ ผมจะใส่โจมตีธาตุนะครับ สอง เม็ด แล้วก็รูนธาตุนะครับ สอง เม็ดนะ สัตว์ขี่นะครับ ผมแนะนำนะ ตัวไหนก็ได้ครับ ที่เพิ่ม damage ปืนปากกานะครับ เป็น damage pure ๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันนะครับ ไอเทมผมก็จะใช้เป็น rate ห้าสิบ บวก สอง แล้วก็ลด rate นะ การยิงปกตินะครับ ก็จะสุ่มกระสุนสีนะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เราเจอไก่อ่ะ ก็แบทไม่มีคนนะครับ ดังนั้นครับ เรามาดู skill คร่าวๆกันก่อนนะ กดดูที่ skill ครับ skill ระดับดีครับ แม่นยำ จะเห็นได้ว่าครับ มีต้านทาน critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ไว้แก้ดาบนะ เจอดาบนะครับ ทำให้ cri ของดาบนะครับ เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มโอกาสติดบล็อกครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการบล็อกความเสียหายครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ติดบล็อกนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สูงสุดนะครับ สาม stack นะ นาน สอง รอบนะครับ skill ระดับ C นะครับ หลากสีนะ ทุกครั้งที่ผู้เล่นนะครับทำการยิงนะครับ ก็ยิงกระสุนสีออกไปนะครับ ก็จะมี สาม สีครับ สีแดง สีเหลือง และก็สีน้ำเงินนะครับ แบบสุ่ม หลักการของ skill หลากสีนะครับ ก็คือการผสมสีนั่นเองนะครับ ก็จะมีสีแดงบวกน้ำเงินนะครับ ก็จะกลายเป็นสีม่วง ก็จะได้รับเอฟเฟกต์จานสีสีม่วงนะครับ ลด damage ศัตรูนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการฟื้นฟู rate ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง รอบ สีแดงสีเหลืองครับ กลายเป็นสีส้ม ทำให้ศัตรูนะครับ รับความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง รอบ สีเหลืองบวกสีน้ำเงิน กลายเป็นสีเขียว ห้ามฮิวนะครับ และเมื่อเริ่มรอบนะครับ จะสร้างความเสียหายเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ไม่มีผลต่อภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิคุ้มกันนะครับ ไม่มีผลนะ สีม่วง สีส้ม สีเขียวนะครับ เท่ากับหลากสีนะ ในตอนเริ่มต้นของแต่ละรอบสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดแก่เป้าหมาย เป้าหมายที่เป็นมิตรนะครับ ในระยะ เจ็ดร้อย หน่วยนะ ก็ไม่สนการลดความเสียหายและการป้องกันนะ ลดเส้นระยะจริงนะครับ เจ็ด หน่วยนะ เพิ่มการเคลื่อนที่นะ เป็น สอง เท่านะครับ การรอนะครับ จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้เสีย turn นะครับ โคตรดีเลยอ่ะ และทำให้ unit เป้าหมายครับ ที่เป็นมิตรภายในขอบเขตได้รับเอฟเฟกต์หลากสีนะ ไอเทมแรกที่ใช้ในแต่ละรอบนะครับ ไม่กิน stamina นะ ทุกครั้งที่คุณโจมตีผู้เล่นนะครับ ที่มีกระสุนสีเดียวกันนะ ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายนะครับ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา สอง รอบนะครับ ลดความเสียหายจากเอฟเฟกต์นะครับ สามารถ stack ได้สูงสุด สาม ครั้งนะ ulti นะครับ ก็ยิงกระสุนจำนวน ห้า นัดนะครับ ติดต่อกัน โดยมีเอฟเฟกต์สีม่วง สีส้ม และสีเขียวแบบสุ่ม โดยแต่ละนัดนะครับ จะสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ไม่สามารถใช้ร่วมกับบวกสอง บวกสาม กระจายได้นะ จะไม่ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตนะครับ และไม่สามารถถูกเคาะกลับได้ การตีบวกครับ บวกถึง สิบห้า นะ ความเร็วบวก หนึ่งร้อย ครับ บวกถึง ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้รับธาตุอ่อนนะครับ ห้าสิบ หน่วย แล้วก็สุดท้ายครับ บวก ยี่สิบห้า แม็กนะ ก็จะได้ต้านธาตุนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ปืนปากกาหรือปืนสายรุ้งนะครับ เป็นสายถึก damage นะ เป็น damage pure ๆครับ อย่าให้ปืนปากกานะครับ ได้พาวก่อนนะ ใครได้พาวก่อนนะครับ ได้เปรียบนะ เห็นไหมครับ เฮ้ย ไม่ติดหลักสีว่ะ โชคดีนะ โห ถ้าติดหลักสีแบบแย่จัดๆเลยนะ เราพาแบบไม่ได้กดอะไรมากนะ โห แรงจัดเลยนะ สี่แสนหก เอาเรื่องนะครับ ผมบอกเลยนะว่าแรงจัดๆนะ เพราะว่า damage สูงสุดนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นัดละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงมากๆนะ โอกาสสูงนะครับที่จะติดหลากสีนะ โอ้โห แย่จัดนะรอบนี้นะ เรียบร้อยครับติด เราได้เปรียบนะ บอกเลยนะครับ กดผ่านครับ วางระเบิดครับ แล้วก็กดเผ็ดเลยนะ อย่าให้ได้พาวนะครับ ดูเราวางระเบิดสิ เฮ้ย มันขึ้นได้เปล่าวะ โอเคครับ สวยนะ
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
ถึงกับออกเลยนะ สวยมากนะครับ ไปกดเครื่องราง teleport นะ ก็ถามว่า ulti แล้วจะติดหลากสีตลอดไหมสรุปนะครับ ผมบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับดวงนะ ห้านัดนั้นถ้าเป็นกระสุนสีซ้ำกันนะ ก็ไม่ติดสถานะหลากสีนะ ใครนี่ครับ ใครนะที่มีเพชรไม่พอนะ ผมแนะนำว่านี่เลยครับแมวครับ ก็ในส่วนของแมวนะ เทพเจ้าแมวนะครับ ก็จะเอาคูปองนะครับ ไปสุ่มเพชรนะ เราใช้ เจ็ดสิบห้า คูปองนะครับ ไปสุ่มเพชรนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชร ซึ่งมันดีกว่านะ ในการแลกอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะ ยิ่งเราบูชาไปเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ใช้คูปองมากขึ้น แล้วก็เพชรนะครับ ก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นนะ แนะนำครับ ถ้าใครมีเพชรเยอะๆก็บวก สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปเลยครับ ยิ่งแม็กนะครับ ยิ่งเก่งนะ